This ain't over.
สวัสดีค่ะ Welcome to my channel นะคะ Supranee Taylor Channel ค่ะ วันนี้ปาก็พาเพื่อนๆมาเข้าครัวเช่นเคยนะคะ และเมนูที่ปานำเสนอวันนี้ก็คือ เมนูกับแกล้มนะคะ เป็นกุ้งผัดเนยค่ะ หรือว่ากุ้งอบเนยนะคะ ส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ง่ายๆที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกุ้งนะคะ แล้วก็ ผัดกับกระเทียมเนยนะคะ แล้วก็ ปลาใส่รสดีด้วยค่ะ แล้วก็เกลือนิดหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะ ส่วนผสมพร้อมเราก็ไปลงมือทำกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตามปามาเลยนะคะค่ะ ปาก็จะใส่เนยลงไปในกระทะเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือไม่ละลายนะคะ ปาใส่เนยลง ในกระทะละลายในกระทะเลยนะคะ ใส่เยอะหอมเยอะนะคะ ปาก็ใส่เยอะเยอะหน่อย เนี่ยค่ะ ก็ใส่ลงไปเลย ตามด้วยกระเทียมเลยค่ะ กระเทียมกับเนย ใส่กัน หอมมากๆ แล้วก็กุ้งนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ กุ้งปลาซื้อมาจากมอริสันนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะ เป็นกุ้งแช่แข็งนะคะ แต่คุณภาพดีมากๆเลยค่ะ ซื้อที่ไอซ์แลนด์ก็ได้นะคะ มันคุ้มมากๆเลยค่ะ ก็ ตัวใหญ่มากเนื้อเขาจะแน่นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เสิร์ฟประมาณ3คนนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ปลาทำเยอะค่ะ ก็กินได้ทั้งบ้านเลย เนี่ยค่ะ ก็ เราก็คอยกลับด้านเอานะคะเพื่อนๆ ค่ะ เอาทิ้งไว้สัก2นาที3นาที แล้วเราค่อยกลับด้านกันค่ะ ก็มากลับด้านกันเลย นี่ อันนี้มันหอมมากๆและอร่อยค่ะ ปาทำกินบ่อย ค่ะ ถ้ามีเวลาว่างนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็ผัดจนแห้งเลยนะคะ เราก็ย่างปลาก็ย่างได้ประมาณ เอ้ยไม่ใช่สิผัดหรือ ค่ะผัดได้ประมาณ ข้างละ5 นาทีนะคะก็ใช้เวลาประมาณ10 นาที ปลาก็จะใส่ รสดีลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ ก็จะมา คนให้ <coughs> คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ คือเราผัดจน เนยเราแห้งนะคะแล้วเราค่อยมาใส่เครื่องปรุงค่ะใส่รสดีค่ะ มันจะได้แบบ เครื่องปรุงจะได้เกาะติดกับตัวกุ้งนะคะจะได้อร่อยจะได้กรอบอร่อย เวลาเรากินไปเราจะได้ texture จากตัวกุ้งอร่อยค่ะ รสนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กุ้งผัดเนยของเรา น่าทานมากๆค่ะเพื่อนๆลองไปทำทานดูนะคะถ้าสังเกตว่าตัวกุ้งสุกนะคะไอเนี้ยมันก็จะอ้าๆนะคะเนี่ยตรงนี้ค่ะมันจะเยอะมากๆค่ะ คือเขาจะผ่าข้างหลังไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะเราซื้อมาก็คือแบบ เนี่ยค่ะเอามา defrost แล้วก็เอามาเตรียมผัดได้เลยค่ะเราไม่ต้องไปทำอะไรมากมาย เนี่ยค่ะคือมันจะมีมันอยู่ข้างในด้วยนะคะมันอยู่ในตัวไอเนี่ยแต่ตัวกุ้งตรงเนี้ย ข้างหลังกุ้งนะคะ เนี่ยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ทำตามปาเลยได้เลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมและติดตาม พบกับปาใหม่ในพบกับ Supranee Taylor ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะคลิปนี้ปาก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ค่ะฝากเมนูนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบาย ส่วนน้ำจิ้มนะคะปาก็จะ mix 2ตัว ใส่กันนะคะนี่ก็จะเป็นซีฟู้ดนะคะเหมือน prawn cocktail เนาะ seafood sauce แล้วก็ chili relish นะคะเนี่ยค่ะก็เป็นตัวนี้นะคะ คือตัวนี้จะออกรสหวานค่ะ ปาก็จะเสิร์ฟกับ กุ้งผัดเนยของเราหรือว่าเพื่อนๆจะ ใช้น้ำจิ้มตัวไหนก็ได้นะคะ ซีฟู้ดก็ได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ปาก็ ขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้นะคะ พบกับปาใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตาม บ๊ายบาย